วันนี้บอกคุณภรรยาว่ามื้อเย็นเนี้ยไม่อยากกินอะไรมันหนักๆนะครับ คุณภรรยาเลยจัดแจง สุกี้ญี่ปุ่น นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องเคียงนะครับ
<chuckles> ไม่ใช่มะม่วงตรงนั้นนะ <chuckles>
ไม่ใช่มะม่วง <laughs> ต่างหากนะครับ อันนี้เครื่องเคียงแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการต้มน้ำก่อนนะครับ เริ่มอย่างแรก จะเห็นมันมีผักนะครับ แล้วก็มีสาหร่าย
สาหร่ายวากาเมะเห็ดหอมแล้วก็อันนี้เป็นเห็ด
วากาเมะ เห็ดหอม
เห็ด เห็ดแห้ง แล้วก็แช่น้ำไว้
โอเค โอเค
เพราะไม่ได้ไปตลาด
แล้วมีเส้นบุกนิดนึง โอเค โอเค
อ่า อ่ะ ทีนี้เริ่มต้นก็ธรรมดา คือ น้ำปลาแห้ง
น้ำปลาแห้งญี่ปุ่น ครับแล้วก็
โคมัง
คี่ขมังนิดหน่อย ชุบ พอให้มีสีสันปึ๊บ แล้วก็อะไรเนี่ย โอเค
อันนี้คือสาเก บางคนเขาจะเอาสาเกไปต้มกับน้ำตาลก่อน แต่ว่า
โอเค
เราไม่ต้มละ เราใส่อย่างนี้เลย อันนี้คือมิริน
มิริน
เอาไอ้พวกนี้
อ่าพอน้ำเริ่มเดือดปุ๊บอ่าเราก็เอาสาหร่าย
เอาเห็ด
เอาเห็ดพวกนี้
ลงพร้อมกันได้เลย
ลงไปก่อนเลย โอ้กลิ่นหอมมาเลยเฮ้ นี่ถ้าหอมทะลุ จอได้นี่จะดีมาก จุ๊บ อืม
มีคนเชียร์ คนถ่ายนี่เชียร์ด้วย
อืม ให้หมดเลย อ่า พอต้ม
ใส่เส้นบุกหน่อย
อ่าพอต้มน้ำต้มผักไปได้นิดหนึ่งก็ใส่เส้นบุกไปนิดนึง ไม่ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่ามื้อเย็นก็ไม่ต้องทานอะไรมากมาย อ่าพอได้ที่แล้วนะครับ ทั้งบุกทั้ง ผักนะครับอ่าแล้วก็ทีนี้ก็ใส่โปรตีน
อันนี้ก็คือสันคอหม
โปรูตีน สันคอหมูใส่ลงไป
สันคอหมูสไลซ์
โอเค อืม อืม โอเค นี่พอหมูสุกก็สุกก็เสร็จแล้วนะครับ บางคนเขาชอบใส่ไข่นะครับ แต่ว่าเราเลือกที่จะไม่ใส่ดีกว่านะครับ น่ากินมากเห็นไหม เอาละครับ และนี่ก็คือสุกี้ญี่ปุ่นนะครับ สำหรับวันสบายๆนะครับ ทำง่ายๆลองไปทำดูกันนะครับ โออิชิ